ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับตอนนี้ครับผมได้ติดตามข่าวนะฮะปรากฏว่าศาลอาญาอนุมัติหมายจับเจษฎาเมียคนที่สองของเอ็ม นะผู้ต้องหาคดี ฆ่าลูกนะ5 ศพแล้วก็อำพรางศพลูกปรากฏว่าผู้ร่วมกระทำความผิดนอกจากตัวเอ็มแล้วก็ยังมีเมียคนที่สองนะครับ ตำรวจมีพยานหลักฐานนะครับว่าเป็นการร่วมกันนะครับ นะทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ยังมี กรณีซ่อนเร้นอำพรางศพ นะครับเอาศพไปฝังไปทิ้งนะครับ แล้วก็ทำลาย พยานหลักฐาน ด้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือสามีไม่ให้ได้รับโทษนะครับแล้วก็ทำลายสภาพแวดล้อมศพก่อนที่จะมีการชันสูตรพลิกศพ นะครับนี่ก็โดนไปทั้งหมดนะครับ5 ข้อหา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประจักษ์พยานและพยานแวดล้อมรวมถึงคำรับสารภาพต่างๆนั้นก็จะใช้เป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งในการพิสูจน์ว่านะสองคนผัวเมียนั้นร่วมกันกระทำความผิดนะครับแต่ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะสามารถ ดำเนินคดีได้ทุกศพหรือเปล่านะครับนะหรืออย่างไรนะครับติดตามกันต่อไปว่าคดีนี้จะเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่ ขอบคุณครับ